สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านสมหวังนะครับวันนี้เรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามสมหวังในวันที่26สิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากที่บ้านวัดชนในใต้นะครับพี่บ่าวชื่ออะไรช่วยนำตัวรู้จักที่ครับ
ชื่อจอดครับ
กับผมมาจากไก่ไหนครับ
ขายกู้ได้มันตึงปัตตลุงครับ
กับผมน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โดดเหลี่ยมเป็ดจอมีลาครับหรือว่าเจ้าน้อยครับ
กับผมน้องวัวอายุกี่ปีครับพี่
เสียปีครับ
4-5 ปีพ่อถามมาว่าน้องเป็นตัวไหนครับ
เป็น ลูกป้องลูกพลิกครับ
กับผมน้องเคยบ้างกันชนอะไรกี่ครั้งครับพี่
ช่องครับ
ซองกลางกลางลาทุชนะไหนครับ
ตามมีน้ำครับ
ชนะตามีลำมานะครับทุกกูลาทุกนี้ว่างหน่อยเกียร์ที่ครับ
ว่างมาตามที่หน่อยดิ
30 นาทีวิชาทางชนเขาเป็นแบบไหนครับ
จนเดินครับจนต่อ
มาปิดต่อกลางนะครับกลับมาอยู่กอกได้กี่เลยครับนี่
ครับ ประมาณสัปดาห์ครับ
สัปดาห์เลยนะภาพโดยรวมตะทุกสบายไหมครับ
สบายครับ
ครับผมน้องทุกรอบนี้กินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
น่ากินเองครับน้ำตกรอกครับ
เอาน้ำทุกกรอกนะครับถึงเรื่องหญ้านี่ผีเองด้วยชาวครับ
อ้ามั่งจ๋ามั่งครับ
คือบนปีกันไปนะครับน้องต้นกิเล่ไหมครับพี่
ไม่ครับ
นี่ใจดีนี่ใจคุณนะครับครับผมเดินน้องวันประมาณวันกิโลได้ครับ
ออกเจ็ดโลครับ
6-7 โลนะครับตอนนี้พ้นลงยังครับพี่
ยังครับ
ยังปกติอยู่เลยนะครับเวลาเดินนี้หลักกุบหลักยอกพี่ไหม
ไม่
ไม่ครับนี่ใจดีตลอดเลยนะครับก่อนจะถึงวันจนนะครับในสายตาพี่เองนะครับเสือหน่อยนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์เลยครับ
100%ครับ
100% เลยนะพี่มั่นใจแค่ไหนครับนี่
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมแล้วว่าตามแล้วครับไอพี่พักถึงไอพี่แล้วก็พูดตามของเจ้าเสือหน่อยที่ครับ
ครับ ว่าเก็บที่ทุกคนมันจะเป็นแรงใจแรงเชียร์กับโดดเรียมเป็นจอมกีฬากันนะครับ
ครับ
มันดีบอกโกเด้ครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์โนดเลี้ยมเป็ดจอมลีลาหรือว่าเสือหน่อยได้ที่สนามสมหวังในวันที่26สิงหาคมนี้นะพรุ่งนี้ตั้งปันก้นการชนเป็นโกดิซีนะพบกับข้าวอัศวินยอดน้ำชัยหรือว่าสงกรานต์นะครับพรุ่งนี้เดิมไปกัน420,000 บาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวอะไรก็จะเอาเสือหน่อยนะครับเอาเบียร์ชนะรอบกายรอบคออีกครั้งนะครับขอบคุณมากที่ให้น้ำบาครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคบ้านสมหวังนะครับวันนี้เรามาเลยความทดความสมบูรณ์ของวัวที่ทำการชนกันที่สนามชนโคบ้านสมหวังในวันที่26สิงหาคมนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่บ่าวลำต้นครับ
สวัสดีครับ
ผมมาจากที่มันวัชชนในใต้นะครับพี่บ่าวชื่ออะไรช่วยนำตัวรู้จักเรียบ
นุ่นครับ
กลับมาจากไหนครับ
กายกู้น้องวันปันถุงว่าตะตูนครับ
ครับผมน้องว่าตอนนี้ชื่ออะไรครับ
ก้าวอัศวินยศนำใจไอ้ตรงร้านครับ
สงขลานะครับน้องว่าอยู่กี่ปีครับ
5 ปีครับ
5 ปีปีพ่อเรามาวันลองเป็นลูกตัวไหนครับ
หลูก้าวเด็กกล้ามครับ
ครับผมน้องเคยบ้านกันชมอะไรกี่ครั้งครับพี่
ตั้มกังครับ
ครับชนะที่ไหนมาครับล่าสุด
จนากวนตานีดังร่ามครับ
ชนะคนนี้นะครับนะครับทุกกุลาทุกนี้ปีว่างหนองมาเกียร์ที่ครับ
ประมาณ25 30ครับ
หยิบมาทำทิปนะครับวิชาทางชนก็เปลี่ยนแบบไหนครับ
รุ่นครับ
รุ่นอย่างเดียวนี่ครับ
กับ
กลับมาอยู่กอกันได้เยอะแล้วครับ
8-9 วันครับ
8-9 วันภาพโดยรวมสะดวกสบายไหมครับพี่
สบายดีครับ
สบายดีนะครับน้องกินหญ้ากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับทุกรอบนี้
หญ้าไม่ก็กินแต่ไรครับ
ทำหน่วยละกินนะครับถึงเรื่องยานี่พี่ฮะอีกด้วยเจ้าครับ
เจ้ามั่งง่ายยังอ้ามั่งครับ
คือบนเปกันไปนะครับ
ครับ
น้องทุกกุหลาบนี่ตอนกี่เล่ไหมพี่ ลายไหมครับน้องลายไหมรอบนี้
ก็มีต่อมั่งครับ
มีต่อมังจำกว้านหรือว่าแท่งปีครับ
ก็มันแต่งปี
แท่งปีนะครับครับผมดอนปนี้เดินที่กิโลได้ครับพี่
ประมาณอากลูก
6 โลนะครับตอนนี้พ้นลงยังครับ
ป้อนแล้ว
พ้นแล้วนะครับก่อนจะถึงวันจนนะครับปีในตาปีนะครับเจ้าสงกรานต์นี้มีความสุขความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ปลอม100%ครับ
ความ100%แล้วประชาชนไทยชน
จนได้เลยครับ
ครับผมปีเองมั่นใจแค่ไหนครับ
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยครับพี่บ่าวมั่นใจแค่ไหนพี่
เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยนะครับไอปีภาคถึงเอฟปีแล้วก็ผู้ตามของน้องที่ครับ
กวากเจียตรงกันกันนะครับ
กับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมติดตามชมตามเชียร์นะครับขาวอัศวินยอดน้ำใจหรือว่าสงกรานต์ได้ที่สนามโคบานสมหวังในวันจันทร์ที่26 สิงหาคมนี้นะครับคู่นี้ตั้งการชนเป็นคู่ที่4นะครับพบกับโนดเลี่ยมเป็ดจอมลีลาหรือว่าเสือหน่อยครับคู่นี้เดิมพันกัน420,000 บาทนะครับยังไงผมก็ขอให้พี่บ่าวทั้งสองคนเลยก็เจ้าสงกรานต์นะครับเอาเบียร์ชนะรอบกายรอบเกาะอีกครั้งนะครับขอบคุณมากอย่าน้ำผักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ